แกไม่ต้องพูดมาก แกเอาเงินมาให้ฉันหน่อย
หนูไม่มีเงินหรอก
แกจะไม่มีเงินได้ยังไง
หนูไม่มีเงินแล้วนะ
แกก็ออกไปหางานทำหาเงินมาให้ฉันใช้สิ ถ้าแกไม่มี ฉันจะไปกู้ แล้วแกก็ต้องช่วยฉันใช้หนี้ด้วย คือเจ๊จะมากู้เงินเฮียหน่อยนะจ๊ะ แต่เจ๊มีลูกสาวนะ ให้ลูกสาวเจ๊มาทำงานแทนได้ไหม
ถ้าภายในสองเดือนนี้ เจ๊หาเงินมาคืนผมไม่ได้ ผมเอาลูกสาวเจ๊ขัดดอกแน่
ไม่นะคะ ไม่
ไอ้หง
ครับนาย ไป
พี่หนูขอร้องล่ะ ปล่อยหนูไปเถอะนะ
แก ฉันดีใจจังเลยอะที่แกกับฉันอะสอบติด เราจะได้เรียนมหาลัยเดียวกันแล้วนะ
อืม
แกเป็นไรอะไม่ดีใจเหรอ
ฉันคงไม่มีโอกาสได้เรียนต่อแล้วแหละ
ทำไมอะแก
ฉันไม่มีเงินส่งตัวเองเรียนหรอก ส่วนแม่ฉันก็ แม่ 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 หนูสอบติดมหาลัยแล้วนะ นี่รายชื่อหนูอยู่ตรงนี้
สอบติดแล้วจะทำไม โง่โง่อย่างแกจะเรียนไปทำไมให้เสียเวลา ฮะ ออกไปหางานทำหาเงินให้ฉันใช้ไม่ดีกว่าเหรอ
แต่หนูอยากเรียนต่อนะคะ
ค่าเทอมแกก็ตั้งหลายหมื่น แกจะให้ฉันเอาเงินที่ไหนมาให้แกเรียน ฮะ แกแหกตาดูสภาพบ้านแกบ้างสิ ฉันจะมีปัญญาส่งแกเรียนไหม ทุกวันนี้แค่ค่าเหล้าฉันยังไม่พอกินเลย นี่ แกดูอย่างไอ้อันข้างบ้านนี่ มันจบแค่มสาม มันยังมีงานมีการดีๆทำเลย มีผัวหล่อผัวรวยด้วยนะ นุ่นป่านนี้พ่อแม่มันสบายไปละ ส่วนแก ฉันอุตส่าห์ส่งแกเรียนจนถึงมหกก็ดีแค่ไหนละฮะยังไม่พออีกเหรอ จะขออะไรอีก แกอยากเรียนต่อมหาลัย ฝันกลางวันไปเถอะ
แม่ หนูรู้นะว่าแม่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่การเรียนมหาลัยมันก็สำคัญกับหนูมากนะ ถ้าหนูเรียนจบ มีการงานที่ดี หนูจะได้เอาเงินมาเลี้ยงดูแม่ไง แม่จะได้สบาย ไม่ต้องลำบากแบบนี้อีก
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี แกหาเงินให้ได้ก่อนเถอะ ก่อนที่แกจะมาเลี้ยงฉันอะหรือไม่ แกก็หาผัวรวยๆไปซะ ฉันจะได้สบายสักที
แม่ ถ้าแม่ไม่เอาเงินไปกินเหล้า ไม่เล่นการพนัน ไม่ใช้เงินของพ่อจนหมด หนูก็คงได้เรียนต่อ ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้หรอก
น้อย อีลูกคนนี้นี่ แกกล้าดียังไงมาว่าฉัน นี่ฉันเป็นแม่แกนะ แกอยากเรียนต่อนะใช่ไหม ได้
แม่ อย่า แม่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะแก
อืม ฉันว่านะ แกหางานทำไปก่อน เก็บเงินได้ แกก็ค่อยกลับไปเรียนก็ได้นะ
งานอะไรอะแก เดี๋ยวนี้งานหายากจะตาย
เอออ่ะแกลองไปขอพี่ชายแกดูสิ เผื่อพี่ชายแกเขาจะส่งแกเรียนต่อ
พี่ชายฉันเหรอ ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวแล้วอะ ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยฉันได้หรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะลองคุยดูแล้วกัน
อืม งั้นเดี๋ยวฉันอะจะช่วยแกหางานอีกทางนึงนะ
อืม ขอบคุณนะ
เอ้า ดาว มาได้ไงเนี่ย เป็นไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนี้ล่ะ
พี่หลง ดาวสอบติดมหาลัยแล้วนะ
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะดาว อ้าว ดาวไม่ดีใจอย่างนั้นเหรอ
ดีใจค่ะ แต่ คือ แม่ไม่มีเงินส่งหนูเรียน หนูเลยอยากจะขอพี่ออกค่าเทอมให้หนูก่อนได้ไหม
ไม่ได้ พี่ชายเธออะไม่มีเงินให้เธอหรอกนะ ถึงมีก็ไม่ให้ ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านยังไม่พอเลย ไหนจะค่านมลูกอีก ไหนจะแพมเพิร์สอีก
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ดาว ตอนเนี้ย พี่มีเงินติดตัวอยู่หมื่นหนึ่ง ดาวไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรพี่ พี่เก็บไว้ใช้เถอะ
ดาวรับไปเถอะ
ค่ะพี่ ไว้ถ้าหนูหางานทำได้ หนูจะหาเงินมาคืนพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกดาว พี่ช่วยดาวได้แค่นี้นะ
ค่ะพี่ขอบคุณมากนะ งั้นเดี๋ยวดาวไปก่อนนะ
ดาว ดาว อีดาว อยู่ไหนวะ แม่งช่วงนี้ทำไมเฮงซวย ดวงไม่ดีเลย เสียไปหลายหมื่นเลยกู โอ๊ย คอยดูนะพรุ่งนี้กูจะไปเอาคืนให้หมดเลย ดาว
แม่ แม่ ใครมาอีกเนี่ย เอานุ้ย มาได้ไงอะ มามานั่งในบ้านก่อน
ไม่เป็นไรแก ฉันไม่เข้าไปดีกว่า ฉันแค่จะมาบอกแกว่า แกสนใจจะไปทำงานที่คาเฟ่ร้านของเพื่อนพี่สาวฉันไหม ถ้าแกสนใจเนี่ย พรุ่งนี้แกเริ่มงานได้เลยนะ
จริงเหรอ สนใจสนใจ
ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันไปบอกพี่สาวฉันให้นะ
ขอบคุณมากนะนุ้ย
แกจะมาขอบคงขอบคุณอะไรล่ะ เพื่อนกันอ่ะ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
กลับดีๆนะ
อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย ติดหนี้ในบ่อนอีก แล้วคุณจะหาเงินที่ไหนไปคืนเขาวะ โอ๊ยซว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 ย ดาว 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 ลู คนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย ดาว
แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย ดูสิ แม่ทิ้งของเละเทะไปหมดแล้ว
แกไม่ต้องพูดมาก แกเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
หนูไม่มีเงินหรอก
แกจะไม่มีเงินได้ยังไง แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ที่แกไม่อยู่บ้านอะ แกออกไปหาเงินมาไม่ใช่เหรอ ฮะ เอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
หนูไม่มีจริงๆ พี่หลงเขาก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนไม่ใช่หรอ หรือว่าแม่เอาไปเล่นการพนันหมด แม่ แม่เลิกเล่นการพนันเถอะนะ
แกไม่ต้องมาสอนฉัน แกจำเอาไว้เลยนะ ฉันคลอดแกมา ฉันเลี้ยงแกมาโตจนป่านนี้แล้วเนี่ย เป็นบุญขนาดไหนละ ฮะ ต่อจากนี้ไป แกมีหน้าที่ออกไปหาเงิน แล้วก็เอาเงินมาให้ฉัน เข้าใจไหม
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าไม่มี แม่คะ
ถอย ฉันบอกให้ถอยไปไง นี่อะไร
แม่ แม่คืนให้หนูเถอะนะ หนูจะเอาไปจ่ายค่าเทอมอ่ะ
โง่ๆอย่างแก จะเรียนไปให้เสียเวลาทำไม ฮะ หาเงินให้ฉันใช้อ่ะดีแล้ว
แม่
ดาว ดาว อยู่ไหนวะเนี่ย โอ๊ยดาว
ค่ะแม่ แม่ พอได้แล้ว
แกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แกรีบไปเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เงินที่หนูเก็บไว้ แม่ก็เอาไปหมดแล้วนี่ หนูไม่มีเงินแล้วนะ
แกก็ออกไปหางานทำหาเงินมาให้ฉันใช้สิ ถ้าแกไม่มี ฉันจะไปกู้ แล้วแกก็ต้องช่วยฉันใช้หนี้ด้วย เฮียจ๊อบ
อ้าวเจเม มาได้ไงเนี่ย นั่งก่อนสิ เจเมมาหาผมถึงที่นี่ เจมีอะไรหรือเปล่า
คือเจ๊จะมากู้เงินเฮียหน่อยนะจ๊ะ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเหรอ จริงๆ ผมก็มีให้เจนะ แต่ เจต้องมีอะไรมาค้ำประกันผมก่อน
ค้ำประกันเหรอ เจ๊ไม่มีหรอก แต่เจ๊มีลูกสาวนะ ให้ลูกสาวเจ๊มาทำงานแทนได้ไหม
แล้ว ลูกสาวเจอายุเท่าไหร่
ลูกสาวเจ๊อายุสิบแปดจ้ะกำลังสวยแล้วก็น่ารักเลยแหละ
งั้นเอางี้ ถ้าภายในสองเดือนนี้ เจ๊หาเงินมาคืนผมไม่ได้ ผมเอาลูกสาวเจ๊ขัดดอกแน่
ได้ได้
นี่เป็นสัญญาเงินกู้ เซ็นซะ ไอ้หง
ครับนาย
ไปเอาเงินมา
ได้ครับ
อ่ะนี่เงิน
ขอบคุณนะเฮีย งั้นเจ๊ไปก่อนนะ
บ้านหลังนี้ครับนาย
สวัสดีค่ะ มาหาใครเหรอคะ
ผมมาหาเจ๊เมย์ เจ๊เมย์อยู่หรือเปล่า
แม่ไม่อยู่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม หนูคงเป็นลูกของเจ๊เมย์ใช่ไหม
ค่ะ
น่ารักซะด้วย คือแบบนี้ แม่หนูติดตังเฮียอยู่ห้าหมื่น นี่ก็ผ่านมาสามเดือนแล้ว แม่หนูยังไม่ได้คืนให้เฮียสักบาท เฮียก็เลยมาตามถึงบ้านไง
เออ คือหนู ไม่รู้เรื่องนี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวหนูขอโทรหาพี่ชายก่อนนะคะ ทำไมไม่รับสายเนี่ย
พอได้ละ ไม่ต้องโทรแล้ว แม่หนูสัญญากับเฮียไว้ว่า ถ้าแม่หนูไม่มีตังค์มาคืนเฮีย ให้เอาตัวหนูไปขัดดอก
ไม่นะคะ ไม่
ไอ้หง
ครับนาย ไป
พี่หนูขอร้องล่ะ ปล่อยหนูไปเถอะนะ พี่หนูขอร้องล่ะ ปล่อยหนูไปเถอะ พี่
เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ ที่พวกคุณเป็นใครน่ะ
พี่หลง พี่ช่วยหนูด้วย
เกิดอะไรขึ้น แล้วพวกนั้นอ่ะเป็นใคร
เจ้าหนี้ค่ะพี่ แม่ไปติดเงินเขาไว้ เสียเขาก็เลยจะเอาหนูไปขัดดอก เพราะว่าแม่ไม่คืนเงินเขา พี่ช่วยหนูด้วยนะ
แล้วแม่ผมติดหนี้พวกคุณไว้เท่าไหร่
แม่มึงติดหนี้นายกูห้าหมื่น ดอกอีกหนึ่งหมื่น
โอเค ทั้งหมด หกหมื่นนะ เดี๋ยวกูโอนให้ เรียบร้อยละ
เรียบร้อยครับนาย
ไปกลับ
ขอบคุณพี่กับพี่สะใภ้มากนะคะ
แล้วแม่ล่ะ
แม่ออกบ้านไปตั้งแต่เช้า ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
ไปงั้นเราเข้าบ้านกันเถอะ
วันนี้เฮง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  ชื่นใจจังเลย หลง พาเมล่า มากันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะลูกเนี่ย
สักพักแล้วครับแม่
จะมาทำไมไม่โทรบอกแม่ก่อน แม่จะให้ดาวทำกับข้าว
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ แล้วแม่ไปไหนมาหรอครับ
แม่ไปทำธุระมานะจ๊ะ
แม่ไปเล่นการพนันมาใช่ไหมครับ
เปล่านะ ก็แม่บอกแล้วไง ว่าแม่ไปทำธุระ
แม่ไม่ต้องโกหกแล้วครับ
ต้องเป็นยายดาวแน่ๆเลยที่โทรไปฟ้อง โอ้ยยายดาว ยายดาว ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
พอเถอะครับแม่ ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เรื่องที่แม่ไปกู้เงินกับเสี่ย และเอาดาวเขาเป็นตัวประกัน แม่คิดได้ไงครับ ดาวเขาเป็นลูกของแม่นะ
ทำไม ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันเป็นแม่พวกแก ฉันเลี้ยงพวกแกสองคนมาจนโต ฉันจะทำยังไงก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของฉัน
แม่ครับ แม่ให้ชีวิตพวกเราสองคนก็จริง แต่แม่ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของพวกเราสองคนนะครับ แม่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับดาว แม่รู้ไหมครับ ถ้าวันเนี้ย ผมกับพาเมล่าไม่กลับมาบ้านหาแม่ ป่านเนี้ย ดาวเขาคงได้ไปขัดดอกให้กับเสี่ยเขาแล้ว ผมขอร้องเถอะนะครับแม่ แม่เลิกเล่นการพนัน แล้วเลิกกินเหล้าแบบนี้ได้แล้ว ก่อนที่ทุกอย่าง มันจะสายเกินไป
แม่ ตั้งแต่ที่พ่อเสีย หนูรู้นะที่แม่เป็นแบบเนี้ย ก็เพราะแม่ทำใจไม่ได้ แต่หนูขอนะ ขอให้แม่เลิกเหล้า เลิกเล่นการพนันได้ไหม หนูเสียพ่อไปคนนึงแล้ว หนูไม่อยากเสียแม่ไปอีก
แม่ ดาว ที่ผ่านมาแม่ขอโทษนะลูก ที่แม่เอาเงินดาวไปเล่นการพนันจนหมด จนทำให้ดาวไม่ได้เรียนต่อ แม่สัญญานะ ว่าแม่จะเลิกกินเหล้าแม่จะเลิกเล่นการพนัน นะลูกนะ
แม่สัญญาแล้วนะ หนูรักแม่นะคะ
ผมก็รักแม่นะครับ
หนูก็รักแม่นะคะ แม่ก็รักทุกคนจ้ะ